ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal
เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ กับรายการ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า วาไรตี้ค่ะ อนุมาชัยเศรษฐ์นะคะ ยังคงอยู่กับคุณผู้ฟังค่ะ กับน้องๆนักศึกษาในรายวิชา จี อี นะคะ หรือว่า General Education ค่ะ ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันในรายการในช่วงของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal นะคะ เพื่อที่จะนำเสนอความรู้สาระเกี่ยวกับสุขภาพที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสนใจหัวข้อไหนเป็นพิเศษสามารถที่จะรับฟังย้อนหลังได้นะคะ ทาง YouTube PayapRadio ของเรานะคะ ไปที่ playlist สุขภาพดีกับ จี อี New Normal ค่ะ แล้วก็กดเลือกนะคะ รับฟังหัวข้อความรู้ที่น่าสนใจได้เลยค่ะ สำหรับในกลุ่มนี้นะคะ เราก็จะมารับฟังความรู้ดีๆทางด้านสุขภาพกันต่อนะคะ กับเรื่องราวที่แหมใกล้ตัวมากๆเลย ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ให้น้องๆเขาแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่สาระเรื่องราวดีๆ สุขภาพดีกับ จี อี New Normal ค่ะ แนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวยาลินดากันจีนานะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟย์ค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาการตลาดดิจิทัล คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดิฉันนะคะนางสาวธนชพรใจหงิมค่ะ ชื่อเล่นชื่อกิ่งค่ะ เป็นนักศึกษาปีที่หนึ่งเช่นกันค่ะ สาขาการตลาดดิจิทัลคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
ค่ะ น้องเฟย์กับน้องกิ่งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอะไรเอ่ย
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการขาดวิตามินจากการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ
การขาดวิตามินนั่นเองนะคะ เอ๊ะ ชีวิตประจำวันของคนเรานี้ถ้าขาดวิตามินไปจะเป็นอะไรยังไงเนาะนะคะ เดี๋ยวมาฟังน้องๆเขาคุยกันค่ะ
ก็เอ่อสำหรับของหนูนะคะก็คือเราจะมาพูดเรื่องเรื่องของการขาดวิตามินดีที่เป็นในส่วนเฉพาะค่ะก็คือพี่ต่อคิดไหมคะว่าประเทศไทยก็คือต่อให้จะแบบแดดแรงแค่ไหนจะไม่ค่อยมีใครออกไปตากแดดเลยในช่วงในช่วงเวลาต่าง
ใช่ กลัวดำกลัวฝ้า
ๆใช่ค่ะแล้วก็ในเหตุปัจจัยนี้เองค่ะก็เลยทำให้แบบว่าเออคนหลายคนที่อยู่ในช่วงวัยทำงานหรืออาจจะเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ
จะค่อนข้างที่จะขาดวิตามินดีค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีกลุ่มความเสี่ยงสูงที่จะขาดแบบขาดไปเลย
อืมค่ะ
ค่ะก็จะเป็นคนวัยทำงานคนเมืองค่ะแล้วก็คนที่ใช้เวลาอยู่ในที่ร่มเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะ
แล้วกิ่งคิดว่าการมีการขาดวิตามินดีในชีวิตประจำวันเนี่ยมีกลุ่มเฉพาะบ้างไหม
มีค่ะ ก็คือที่มีหลักๆเลยก็คือจะเป็นผู้สูงอายุกับผู้ป่วยค่ะ ก็จะมีผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์หรือว่าภาวะสมองเสื่อมค่ะ พบว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีภาวะขาดวิตามินดี แล้วก็ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขาดวิตามินดีที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหลักๆก็คือจะเป็นผู้สูงอายุในบ้านพักคนชราค่ะ ผู้สูงอายุในบ้านพักคนชราจะพบว่าขาดวิตามินดีถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ส่วนมากก็ จะพบว่าเป็นโรคกระดูกพรุนด้วยค่ะ เนื่องจากว่า ไม่ค่อยได้ออกแดด ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว แล้วก็ การรับแดดโดยตรงก็ทำได้ไม่นานค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งก็คือผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังค่ะ ในไทยพบว่าภาวะพร่องหรือขาดวิตามินดีสูง โดยเฉพาะในผู้ป่วยไตระยะกลางถึงรุนแรงค่ะ ซึ่งส่งผลต่อความสมดุลแคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็อัตราการทรุดลงของการทำงานของไตค่ะ กลุ่มอาชีพเฉพาะนะคะ อาชีพที่อยู่ในร่มทั้งวันเช่นแพทย์ พนักงาน ออฟฟิศ มีอัตราการขาดวิตามินดีสูงเช่นกันค่ะ พี่ต่อก็จะสามารถเห็นได้ว่าพยาบาลหรือแพทย์ต่างๆก็จะมีผิวที่ค่อนข้างซีดขาว
ใช่ซีดๆขาวๆไม่ได้เจอแดดเลยนะคะแต่ที่แน่ๆฟังที่น้องบอกว่าผู้สูงอายุก็ไม่ค่อยได้วิตามินดีเหมือนกันนี่ทำให้นึกไปถึงคุณแม่เพราะว่าคุณแม่พี่ต่อก็ป่วยสงสัยว่างๆต้องเข็นคุณแม่ออกมาตากแดด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมาช่วงตอนเช้าๆ
<laughs> รับวิตามินดีอ่านะคะค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะไอ้การขาดวิตามินดีเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรอีกไหมคะเนี่ย
วิตามินดีนะคะจะมีผลกระทบต่อสุขภาพเช่นกันนะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ สุขภาพของกระดูกนะคะ ก็คือช่วยดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัส ในเด็กก็คือเสี่ยงการเป็นของเสี่ยงโรคกระดูกอ่อน บิดงอ แล้วก็การเจริญเติบโตช้าค่ะ ในผู้สูงอายุนะคะ จะเสี่ยงเป็นโรคของกระดูกพรุน กระดูกหักง่าย และงานวิจัยไทยชี้ว่าเด็กที่มีวิตามินดีต่ำมีความเสี่ยงต่อ กระดูกพรุนสูงค่ะ แล้วก็ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มการเสี่ยงติดเชื้อทางระบบหายใจในผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรังที่ระดับวิตามินดีต่ำมีอัตราติดเชื้อที่สูงกว่า คนอื่นๆค่ะ สุขภาพจิตและสมองนะคะ เกี่ยวข้องกับสารสื่อประสาทและการทำงานของสมองค่ะ ระดับวิตามินดีต่ำสัมพันธ์กับภาวะซึมเศร้าค่ะ งานวิจัยในไทยพบว่าผู้สูงอายุมีระดับที่ต่ำมีคะแนนความเป็นซึมเศร้าที่สูงค่ะ แล้วก็โรคเรื้อรังนะคะ เสี่ยงกันที่จะเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สองค่ะ ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด สัมพันธ์กับภาวะดื้อต่ออินซูลิน และดัชนีมวลร่างกายสูงค่ะ ภาวะสุดท้ายนะคะ ภาวะแทรกซ้อนเฉพาะโรคค่ะ เช่น โรคไตเรื้อรัง แคลเซียมฟอสฟอรัสผิดปกติค่ะ ความเสื่อมของไต ภาวะสมองเสื่อม อาจมีผลกระทบต่อความเสื่อมสมรรถภาพของสมองค่ะ ในเด็กแล้วก็คนที่เป็นมะเร็งนะคะ ส่งผลต่อการเติบโตและระบบภูมิคุ้มกันค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นผลกระทบนะคะของการขาดวิตามินดีต่อสุขภาพซึ่งแม่กระทบเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
สุขภาพกระดูกเอ่ยนะระบบภูมิคุ้มกันเอ่ยสุขภาพจิตก็เกี่ยวอยู่
ใช่ค่ะ
<laughs> โรคเรื้อรังนะแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนเฉพาะโรคอื่นๆด้วยนะคะแหมน่ากลัวเลยจริงๆแค่ขาดวิตามินดีเท่านั้นเองนะคะปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่งผลกระทบต่อสุขภาพคนอย่างมากเลยแล้วทีนี้เนี่ยค่ะแหล่งวิตามินดีนะคะหรือว่าวิธีที่เราจะเสริมวิตามินดีให้กับร่างกายของเราเนี่ยรวมถึงแนวทางป้องกันมีอะไรบ้างคะ
ก็คือการสร้างวิตามินดีจากแสงแดดนะคะ ยู วี บี เราควรรับแดด สิบถึงสามสิบ นาที สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ให้ผิวแล้วก็แขนขาสัมผัสแดดโดยตรงในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ สีผิว อายุ มลภาวะ ครีมกันแดด เราควรหลีกเลี่ยงค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะเป็นเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังค่ะ
อืมค่ะนอกจากสร้างวิตามินดีจากแสงแดดแล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของอาหารด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แหล่งอาหารที่มีวิตามินดีสูงนะคะ เช่น ปลาไขมันสูง พวกแซลมอน แมคเคอเรล ซาดีน แล้วก็ไข่แดง แล้วก็เห็ดที่ผ่าน ยู วี ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีนมเสริมวิตามินดี พวกซีเรียล แล้วก็โยเกิร์ตก็ทานง่ายเลยค่ะ
ตอนแรกนะคะพอขึ้นต้นแซลมอนมาพี่ต่อก็นึกใจอุ้ยตายละของแพงนะพอต่อมาไข่แดงจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องกินของแพงก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ไข่แดงก็สามารถเสริมวิตามินดีได้เหมือนกันนะคะนอกจากนี้ยังต้องทำยังไงอีกบ้างคะที่จะเสริมวิตามินดีเนี่ยค่ะ
เราควรปรับพฤติกรรมค่ะ เราควรออกกำลังกายในกลางแจ้ง หรือว่าเพิ่มกิจกรรมที่ได้ออกแดดค่ะ ผสมผสานกับการรับแดดหรืออาหารที่มีวิตามินดีด้วยค่ะ
ค่ะก็ต้องปรับพฤติกรรมนะคะใครที่แบบว่ากลัวแดดกลัวแดดกลัวฝ้ากลัวอะไรก็แหมเนาะทากันแดดสักหน่อยก็ออกแดดได้แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วมีควรระวังอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ข้อควรระวังในการเสริมวิตามินดีนะคะ ถ้าเสริมมากไปก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ จะเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ควรตรวจสอบระดับวิตามินดีก่อนที่จะเสริมเข้าไปเพิ่มค่ะ
อืมใช่เพราะเดี๋ยวนี้นะมันมีแบบเป็นอาหารเสริมนู่นนั่นนี่นะถ้าเกิดกินโดยที่ไม่ปรึกษาคุณหมอบางทีก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายเหมือนกันทางที่ดีก็หาเวลาออกแดดบ้างเนี่ยนะคะเนาะในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยค่ะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการขาดวิตามินดีนะคะคุณผู้ฟังขาที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของคนเรารวมถึงผลกระทบต่อสุขภาพด้วยแล้ววิตามินที่จำเป็นสำหรับร่างกายไม่ได้มีเฉพาะวิตามินดีเท่านั้นยังมีวิตามินอื่นๆอีกหลายอย่างเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะคะตอนนี้มีน้องอีกสองท่านนะคะที่
ใช่ค่ะ
รอแนะนำตัวกันอยู่นะคะให้น้องเขาได้แนะนำตัวก่อนเข้าสู่สาระดีๆเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดนภัสพรหมนาถชื่อเล่นชื่อมาย่านะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขาการตลาดดิจิทัล คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออรัญธรรมโชคเฉลิมนะครับชื่อเล่นชื่ออรันครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขานิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพครับ
ค่ะเราจะคุยกันต่อเรื่องของเอ่อการขาดวิตามินใช่ไหมคะว่าเอ๊ะมีวิตามินอะไรอีกบ้างที่คนมักจะแบบขาดกันแบบไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยเนาะนะคะมีอะไรกันอีกบ้างเอ่ยเชิญเลยค่ะ
อันดับที่สำคัญต่อผู้สูงอายุที่ต้องรู้นะคะก็คือ วิตามินที่ขาดในผู้สูงอายุ บี หนึ่ง และ E ค่ะ วิตามิน บี หนึ่ง หรือไทอามีนนะคะ เป็นวิตามินที่มีบทบาทสำคัญในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตให้เป็นพลังงานค่ะ และมีความจำเป็นต่อการทำงานของระบบประสาท กล้ามเนื้อและสมองค่ะ หากร่างกายขาดวิตามิน บี หนึ่ง จะส่งผลให้เกิดความผิดปกติของระบบประสาท เช่น อาการสับสน ความจำเสื่อม และอ่อนเพลียค่ะ ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการขาดวิตามิน บี หนึ่ง เกิดจากหลายสาเหตุเลยนะคะ คือการรับประทานอาหารได้น้อยหรือไม่หลากหลายค่ะ ภาวะเบื่ออาหารและการเคี้ยวกลืนลำบาก การดูดซึมสารอาหารลดลงตามวัยด้วยค่ะ และการมีโรคเรื้อรัง หรือการใช้ยาหลายชนิดร่วมกันค่ะ การเสริมวิตามิน บี หนึ่ง จากอาหารที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะ คือข้าวกล้องและธัญพืชไม่ขัดสีค่ะ เนื้อหมูไม่ติดมัน ถั่วเมล็ดแห้ง เช่น ถั่วเหลือง ถั่วเขียว และเมล็ดพืชและงาค่ะ
อันนี้คือวิตามิน บี หนึ่ง ใช่ไหมคะที่อยากจะแนะนำว่าผู้สูงอายุนะคะควรที่จะ รับประทานอาหารที่มีวิตามิน บี หนึ่ง เนี่ยอยู่เพื่อที่จะได้เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะคะนอกจากวิตามิน
ใช่ค่ะ
บี หนึ่ง ยังมีวิตามินอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะคือวิตามิน
ใช่ วิตามิน E ค่ะ
อ่าวิตามิน อี นะคะค่ะ
โอเคค่ะ วิตามิน E นะคะ เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันค่ะ ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันเยื่อหุ้มเซลล์จากการเสื่อมสภาพนะคะ มีบทบาทสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกัน ระบบประสาท และการชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายค่ะ สาเหตุของการเกิดวิตามิน E ที่พบได้ตามผู้สูงอายุก็คือ การดูดซึมไขมันลดลงค่ะ การรับประทานอาหารที่มีไขมันดีไม่พอ โรคของระบบทางเดินอาหารและตับ และก็ภาวะโภชนาการไม่เหมาะสมในระยะยาวนะคะ การขาดวิตามิน E อาจเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ระบบประสาทเสื่อม ภูมิคุ้มกันลดลง และเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ การเสริมวิตามิน E จากอาหารที่แนะนำต่อผู้สูงอายุก็คือ น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืช เราจะแนะนำเป็นน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ หรือว่าน้ำมันรำข้าวค่ะ หรือถั่วและเมล็ดพืชนะคะ จะแนะนำเป็นอัลมอนด์หรือก็เมล็ดทานตะวันค่ะ ผักใบเขียวเราจะแนะนำเป็นผักโขมหรือบรอกโคลีนะคะ
นี่คือวิตามิน E ใช่ไหมคะอ่าเมื่อกี้นี่
ใช่ค่ะ
บี หนึ่ง อันนี้วิตามิน E นะคะ แล้วก็ยังมีการขาดวิตามิน A ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าการขาดวิตามิน A นี่จะส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
ครับการขาดวิตามิน A นะครับส่งผลต่อหลายระบบของร่างกายเลยนะครับที่พบบ่อยก็จะมีตาบอดตอนกลางคืนครับผมเป็นอาการเริ่มต้นที่พบได้บ่อยครับเนื่องจากวิตามิน A มีบทบาทในการสร้างโรดอปซินนะครับในจอประสาทตาครับโรดอปซินเป็นโปรตีนในการรับแสงชนิดหนึ่งนะครับผมต่อมาคือตาแห้งครับผมเยื่อบุตาและกระจกตาแห้งครับอาจจะเกิดจากจุด Bitot spot นะครับหรือจุดขาวขาวเทาในตาสีขาวนะครับผิวหนังและแห้งและหยาบนะครับจากการที่เซลล์เยื่อบุผิวเจริญผิดปกตินะครับผมภูมิคุ้มกันบกพร่องครับทำให้ติดเชื้อได้ง่ายโดยเฉพาะโรคระบบทางเดินหายใจและทางเดินอาหารครับผมในเด็กอาจจะพบการเจริญเติบโตช้าและพัฒนาการล่าช้าครับผลกระทบต่อสุขภาพนะครับผมอาจจะมีเรื่องความเสี่ยงการติดเชื้อรุนแรงเช่นปอดอักเสบหรือท้องเสียครับผมในเด็กเล็กนะครับการขาดวิตามิน A สัมพันธ์กับอาการเจ็บป่วยและอัตราเสี่ยงชีวิตเสียชีวิตที่สูงขึ้นนะครับในผู้ป่วยหนักเช่นเด็กที่มีภาวะเซปซิสนะครับผมพบว่าการขาดวิตามิน A สัมพันธ์กับความรุนแรงของโรคระยะเวลารักษาครับอาจจะรักษาได้ยาวนานขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมการเสริมวิตามิน A นะครับการเสริมวิตามิน A มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในกลุ่มเสี่ยงเช่นเด็กเล็กและผู้สูงอายุนะครับผู้ที่มีภาวะขาดสารอาหารครับควรบริโภคสารอาหารที่มีวิตามิน A สูงนะครับเช่นตับครับไข่แดงนมเนยครับผมและแหล่งเบต้าแคโรทีนครับเช่นแครอทฟักทองมันเทศและผักใบเขียวเข้มครับ
อันนี้เป็นวิตามิน A นะคะ
ครับ
ซึ่งเรารู้กันดีว่าบำรุงสายตาเนาะเท่าที่เท่าที่ได้ฟังมาบ่อยๆนะคะแต่ที่ยังไม่รู้คือมันทั้งผิวหนังทั้งภูมิคุ้มกันบกพร่องนี่ก็อาจจะเกิดจากการขาดวิตามิน A ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ต่อไปจะเป็นการขาดวิตามินซี
วิตามินซีครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็ได้ยินบ่อยเหมือนกันเพราะว่าวิตามิน ซี เขาบอกว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายมันเสริมสร้างยังไงเดี๋ยวให้น้องๆเขาคุยให้ฟังนะคะ
ครับวิตามินซีนะครับจะมีบทบาทในการสร้างคอลลาเจนนะครับผมเมื่อเราขาดวิตามินซีครับอาการจะเห็นชัดเลยคือเหงือกบวมครับเลือดออกตามไรฟันและฟันโยกครับผม ฟกช้ำง่ายมีจุดเลือดออกใต้ผิวหนังครับ และแผลอาจจะหายช้าครับเนื่องจากการสร้างคอลลาเจนบกพร่องนะครับ อ่อนเพลียหรือเหนื่อยง่ายครับหรือปวดกล้ามเนื้อครับ ในเด็กครับจะพบอาการปวดแขนขาเดินลำบากครับผม ในรายรุนแรงเนี่ยอาจจะเกิดโรคลักปิดลักเปิดได้เลยครับผม ส่วนผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ จะส่งผลต่อโครงสร้างของหลอดเลือดเลยครับทำให้เกิดเลือดออกง่ายครับในเด็กอาจจะเกิดกระดูกบางครับและความผิดปกติของการเจริญเติบโตครับ อาจทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงครับทำให้ติดเชื้อได้ง่าย คุณภาพชีวิตลดลงจากอาการเจ็บป่วยนะครับอาจจะเหนื่อยล้าหรือการเคลื่อนไหวร่างกายได้ลำบากครับหากไม่ได้รับการรักษานะครับอาจจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้เลยครับเช่นภาวะโลหิตจางครับหรือการติดเชื้อซ้ำซ้อนครับผม และการเสริมสร้างวิตามินซีนะครับผม เราสามารถบริโภคผักสดและผลไม้ครับเช่นฝรั่งส้มมะนาวกีวีหรือสตรอเบอรี่ครับ ผักสดเช่นจะเป็นพริกหวานบรอกโคลีหรือมะเขือเทศนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็น การเสริมสร้างวิตามินซีนะคะแหมฟังน้องๆเขาพูดเนี่ยทำให้ได้ความรู้เกี่ยวกับวิตามินที่จำเป็นสำหรับร่างกายเยอะแยะเลยนะคะอย่างเช่นวิตามินดีนะคะที่อยู่ในแสงแดดตามธรรมชาติเนาะนะคะวิตามิน E ใช่ไหมที่น้องๆเขา ได้พูดให้ฟังนะคะแล้วก็มีวิตามินในวิตามิน บี หนึ่ง นะคะวิตามิน A นะคะแล้วก็สุดท้ายคือวิตามิน C นะคะจริงๆแล้วถ้าเราทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะทานผักผลไม้ส่วนมากมันจะอยู่ในเนี้ยนะผักผลไม้นะคะรวมถึงไข่นะไข่แดงนะไข่ขาวไข่แดงไข่ต้มเนี่ยง่ายที่สุดเลยนะคะก็จะช่วยเสริมสร้างวิตามินเข้าสู่ร่างกายนะคะถ้าทานอาหารที่มีประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมเนี่ยรับรองว่าร่างกายก็จะแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะกลุ่มนี้จะมีคำคมอะไรไหมคะเนี่ยฮะ
อ่าครับผมก็สุขภาพที่ดีเริ่มที่การดูแลนะครับวิตามินไม่ขาดสุขภาพไม่พังครับ
อืมค่ะดีงามเลยนะคะอย่าลืมนะคะเสริมสร้างวิตามินให้ร่างกายเราอยู่เสมอเพื่อที่ให้ร่างกายเราแข็งแรงยิ่งขึ้นไปค่ะขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องราวการขาดวิตามินจากการใช้ชีวิตค่ะรู้แล้วก็อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะคุณผู้ฟังค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal